วันนี้เรามาส่งเป็ดที่มะเกลือใหม่นะครับ นี่นะครับ จะปวดหัวกับหมาเนี่ยผมว่า นี่ครับ ถ้าที่สนใจเป็ดก็ โทรหาผมได้ 0872282121 นะครับ
เดี๋ยวพี่มาทันยิงมันไม่เข็ด
ดึงเลยฟอนดึงเลย นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพ่อ
อ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
มะเกลือใหม่ครับ
มะเกลือใหม่เนาะ
ครับผม
ที่นี่มะเกลือใหม่นะครับ เข้ามาในซอยอบตใช่ไหมครับ
ทางโซอบต
อบตประมาณไม่ถึงกิโลนะครับจะมีอู่ซ่อมรถเนาะ
ใช่ครับไปดูต้นรถ
ตรงนี้เป็นอู่ซ่อมรถนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่แถวมะเกลือใหม่นะครับ ทั้งสีคิ้วทั้งไอ้เนินสูงแล้วก้ำกึ่งกันใช่ไหมเนี่ย
ครับผมไอ้เรื่องเก็บถุงเงิน
เขตสูงเนินพูดผิดเนาะ ทั้งสูงเนินทั้งสีคิ้วมันก็ใกล้กันเนาะ
ครับครับผมติดกัน
นี่นะครับติดกันกับสีคิ้วกับ
ต่อกัน มันขึ้น
สูงเนินนะครับท่านใดที่
ขี่รถขึ้นแป๊บเดียวเลย
สนใจอยากได้ไข่เป็ดก็ติดต่อมาที่นี่ได้เป็นอู่ซ่อมรถนะครับผมขอเบอร์ไว้หน่อย
อันนี้ไปละ 120
080ครับ
080
123
123
6362ครับผม
6362นะครับนี่นะครับเป็นอู่ซ่อมรถชื่ออู่เลยครับตรงนี้
ครับ
โอ้ช่างโจครับ
อู่ช่างโจนะครับ
ครับผม
นี่นะครับเลี้ยงไว้เล่นๆนะครับเล่นๆแต่200ตัว <laughs> อีกประมาณ3 อาทิตย์ก็จะเริ่มมีไข่แล้วท่านใดที่อยู่แถวๆนี้นะครับ
อยากกินไข่ฟรีมาเอาเลยครับ
อยากกินไข่ฟรี <laughs> อยากกินไข่ฟรี
ครับผมมาเลยครับ มาเอาเลยครับ เลี้ยงไว้กินเล่นๆครับ
เลี้ยงไว้กินนะครับนี่นะครับถือว่าเป็น
อีหมีอีหมี
อาชีพเสริมก็ได้เนาะ ขายบ้างกินบ้างแจกบ้างนะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับสถานที่เหมาะดีมากเลยปอนเอาไปสิครับเอากลับไปแล้วจะเอาเป็ดลงมาอีกครับเพิ่งปล่อยได้แค่120เองนะ1 2 3 4
เยอะแล้วเนี่ย
เยอะเลย
นี่นะครับแล้วก็เป็นบ่อน้ำ
แต่ไม่แน่อาจจะเอาเพิ่มอีก
เป็นบ่อน้ำเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่นะครับ
เพิ่งทำได้2-3 วันนะครับทำตัดหญ้าตัดอะไรครับ
ถึงเหรอ นึกว่าทำเมื่อวาน
อันนี้ทำเมื่อวานครับแต่หญ้านะครับตัดได้3
<laughs> เรา
วันแล้ว
นี่ทำเมื่อวานนะครับ
เราทำเมื่อวานครับ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยใช่ไหมครับ
โอ้เจ้านี้สุดยอดครับโทรเมื่อวานได้วันนี้เลย
สั่ง โทรเมื่อวานได้วันนี้นะครับ
เอาเพิ่มอีกเปล่า ฮะ 200 ตัว ดูมันน้อย
นี่ยัง
ยังไม่หมดนะ 200 ตัวครับยังไม่หมดนะ
ไม่หมดยังไม่หมด
นี่ครับท่านใดที่ คือมันไปไกลนะครับเหมือนกับเขาตื่นหมาแล้วก็วิ่งไปไกลผมก็ถ่ายเป็ดไม่ได้นะครับอยู่ไกลมากนะครับ เอาเป็นว่าพี่น้อง FC หรือท่านใดที่อยู่ใกล้ๆเนินสูงนะครับเนินสูงตำบลมะเกลือใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผมสูงเนิน
สูงเนินก็มี
เอ้ย
ครับ
น้องสูง
โทพูดผิด
สูงเนิน
ให้เจ้าภาพพูดดีกว่าสูงเนิน
สูงเนิน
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 นะครับ
ครับ
ตำบลมะเกลือใหม่
ตำบลมะเกลือใหม่ตรงนี้ก็คืออู่ช่างโจใช่ไหมครับอันนี้นะครับตามเบอร์เอาผมขอเบอร์อีกรอบเผื่อมีคนอยากได้ไข่
ครับผมครับ 080ครับ
080
123
123
6362ครับผม
6362 นะครับ
ครับผม
ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆสูงเนินนะครับแล้วก็สีคิ้วมันก็ติดกันใช่ไหมครับผมดูแค่5
ครับผมครับ
กิโลเองไหม
ครับสีคิ้วก็อยู่ตรงนี้ครับผมออกไปนี่ครับ
นะครับ สีคิ้วอีกประมาณ5 กิโลนะครับ
เจ้านี้รับรองไม่ผิดหวังครับ เป็ดสวยเป็ดงามโทรปั๊บมาปั๊บ
<laughs> ไม่สวยไม่งามครับเพราะว่ามันไม่ได้อาบน้ำก็จับกันเมื่อวาน แต่ถ้าเกิดได้เล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งขนจะกลับมาเลื่อมดีโอเคครับเพราะว่าจับไปตั้งแต่เมื่อวานไง
เป็ดเขาดูแบบไอ้นี่
<laughs> นี่นะครับ
แข็งแรง
ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากเข้ามา ตรงอู่ช่างโจตรงนี้ด้วยนะครับที่มะเกลือใหม่ผมก็ถ่ายเป็ดไม่ได้เพราะว่าหมาไล่ไปนิดนึงก็เลยยาวไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้ไว้สั้นๆนะครับเพื่อที่จะได้ไปส่งอีกเจ้าอื่นต่อนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่นี่แล้วกันเนาะอยู่ใกล้ๆพี่น้อง FC ผมถ้าอยู่ใกล้ๆสีคิ้วตรงนี้นะครับลองมาดูหรือเนินสูงนะครับถูกเนาะ
สูงเนินครับ สูงเนินมะเกลือใหม่ครับผม
สูงเนินมะเกลือใหม่นะครับก็มาทางนี้แล้วกันนะครับเอาตาม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมขอลงเป็ดให้จบก่อนเพราะว่าเป็ดลงได้ครึ่งเดียวเองครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ